ทีนี้เราไปในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันมั่งค่ะ
ครับ
หน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็ได้รวมเป็นเจ้าภาพจัดโครงการ คนตงห่อยกชั้นแบ่งปันทุกข์สุขค่ะ มีการล้อมวงกินข้าวเที่ยงนะคะ ในตึกชิโนยูโรเปียนที่ยอดเข้ารังเลยค่ะสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันค่ะ
ครับ
บรรยากาศที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตค่ะ นายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ก็ยกชั้นนะคะชั้นนี่ภาษากลางก็คือปิ่นโตพี่เบาเล็ดนะ
ครับ
มีอาหารข้าวว่านพร้อมเลยค่ะนั่งล้อมวงกินข้าวเที่ยงค่ะ แล้วก็มีการชมแฟชั่นโชว์ค่ะ ที่เราเห็นสวยๆแดโครเนี่ยเป็นผลงานฝีมือการตัดเย็บของนักศึกษาแผนกวิชาแฟชั่นและสิ่งทอของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตภายใต้กิจกรรมคนตงห่อยกชั้นแบ่งปันทุกข์สุข
ครับ
จัดขึ้นเป็นครั้งที่สิบเจ็ดแล้วค่ะโดยหน่วยงานสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตก็จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
ครับ
สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ครับผมนางสาวปัทมาพรรัตนาดิลกณภูเก็ตนะครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตก็ได้บอกว่าหน่วยงานกรมประชาสัมพันธ์นะครับก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้กับส่วนราชการในการนำนโยบายต่างๆไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับโดยหากนึกถึงข่าวก็ให้นึกถึงเรารายการดี NBT ภูเก็ต NBT South NBT ทุกแห่งนะครับนะ
ใช่ค่ะ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านก็ได้กล่าวขอบคุณสื่อในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์นะครับที่ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของทางจังหวัดโดยเฉพาะช่วงที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การรณรงค์ฉีดวัคซีนแล้วก็การเปิดรับนักท่องเที่ยวนะครับรวมถึงการขยายผลนโยบายต่างๆโดยเฉพาะผลกระทบจากสถานการณ์รัสเซียยูเครนซึ่งวันนี้นะครับก็มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือศึกษาและพัฒนานวัตกรรมพลังงานหรือ Smart Energy และก็การบริหารจัดการสาธารณูปโภคระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับเพื่อผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตต่อไปนะครับเป็นบรรยากาศดีๆที่จังหวัดภูเก็ตที่ส่วนราชการนะครับจับมือกันมาเที่ยว NBT
ค่ะ
นะครับนะช่วงนี้เอ่อเป็นกิจกรรมที่น่าน่าทำเมื่อนะแต่ว่าช่วงนี้พักๆไว้ก่อน
อืม พักๆไว้ก่อนโควิด สิบเก้า
ตัวตัวเล็กยังมากอยู่นะครับนะเดี๋ยวมากินข้าวกันนะเสียงนะครับนะ
เสี่ยงไปแล้วนะคะ
ครับ